สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูตี้อีกครั้งกันนะคะ ในบัญชีคำพื้นฐานชั้นป .2 นะคะสำหรับชุดนี้นะคะก็คือบัญชีคำพื้นฐานในชุดที่ 33 กันแล้วนะคะ เด็กๆ สิ่งแรกให้เด็กๆ หยิบหนังสือบัญชีคำพื้นฐานขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่ชุดที่ 33 แล้วก็ฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เริ่มกันที่คำที่ 1 ผู้คนอ่านว่าผู้คน ผู้ช่วยอ่านว่าผู้ช่วย ผู้ชายอ่านว่าผู้ชาย ผู้เฒ่าอ่านว่าผู้เฒ่า ผู้ร้ายอ่านว่าผู้ร้าย ผู้ให้กำเนิดอ่านว่าผู้ให้กำเนิด ผู้ใหญ่อ่านว่าผู้ใหญ่ ฝักบัวอ่านว่าฝักบัว ฝาชีอ่านว่าฝาชี ฝึกหัดอ่านว่าฝึกหัด ฝุ่นละอองอ่านว่าฝุ่นละออง พระเจ้าอ่านว่าพระเจ้า พระเจ้าแผ่นดินอ่านว่าพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าอยู่หัวอ่านว่าพระเจ้าอยู่หัว พระที่นั่งอ่านว่าพระที่นั่ง พระนางเจ้าอ่านว่าพระนางเจ้า พระราชาอ่านว่าพระราชา พระราชินีอ่านว่าพระราชินี พระเอกอ่านว่าพระเอก พวงมาลัยอ่านว่าพวงมาลัย ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบัญชีคำพื้นฐานในชุดที่ 33 นะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านแล้วก็ถ่ายคลิปการอ่านส่งคุณครูนะคะ อยู่บ้านอย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ ออกไปข้างนอกอย่าลืมสวมแมสนะคะ และก็ล้างมือบ่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
แม่บอกว่าล้าง